สวัสดีครับทุกคนวันนี้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบหนึ่ง
พบกับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับออโต้อีกแล้วนะครับ วันนี้จะมา พ่อลูกทำรายการพ่อลูกทำบ้านใหม่
เย้ ไปเลยไปพาไปพาทุกคนไปดูหน่อยสิอ่ะค่อยๆเดินค่อยๆเดินครับ ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วนะครับ โครงบ้านใหม่แล้วนะครับโครงบ้านใหม่ ห่างจากบ้านเก่าประมาณนักยี่สิบเก้า นะครับโอ้ ว้าว ว้าวอันนี้คือบ้านใหม่พี่อาโต้เหรอ
เปล่าครับ
อันนี้ไม้นะครับที่เตรียมจะขึ้นทำคานนะครับอันนี้เป็นไม้สะเดา
อันนี้
นะครับผม
แล้ววันนี้ออโต้ช่วยยกไม้ด้วยครับ
อ่าพี่อาโต้ไปยืนตรงนี้แล้วไปอธิบายครับ
แล้วก็
พี่อาโต้ทำอะไรบ้างอ่ะ
ออโต้ช่วยยกไม้ครับ
ช่วยยกไม้ช่วยทำอะไรอีก
ช่วย ช่วยยกไม้อย่างเดียวครับ
อ๋อตรงเนี้ยทำไมพี่อาโต้ถึงทำครับทำไว้ทำอะไรครับ
เอาไว้ทำกระท่อมครับ
ทำกระท่อมเหรอไว้นั่งเล่นหรือเปล่า
ไม่ไม่รู้ครับตอนตื่นมาตอนเช้าก็จะมาทำกระท่อมต่อครับ
อ๋อทำกระท่อมต่อเหรอครับอ๋อ
และและนี่คือหินที่เราเตรียมมาครับ
หินที่เราเตรียมมาเอ่อทำอะไรครับลาดพื้นใช่ไหม
ใช่
ไม่มันกองมันน้อยยังอ่ะลูก
ไม่รู้ครับแต่ตอน
อ๋อแล้วเสาบ้านพี่อาโต้มีเสากี่ต้นลูก
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก
หกต้นเหรอครับ โอ้โหจะได้บ้านหลังใหญ่ไหมบ้านหลังใหญ่ไหม
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
โอ้แล้วอันนี้ โอ้แล้วแล้วแล้วใครทำเป็นเป็นหลักครับจับตาเปล่า
จากตากับตาพ่อครับ
จับตาก็จะพ่อเหรอครับ อืม เอาพี่อาโต้พี่อาโต้หว่านข้าวกับจับตาป่ะอันเนี้ย
อืม ก็คงยังไม่รู้อยู่นะคะ
คงยังไม่รู้อยู่ต้นข้าวสูงยังต้นข้าวสูงยัง
เออยังไม่สูงพอค่ะ
ยังไม่สูงพอเหรออ๋อ มันไม่มีน้ำแล้วมันจะตายไหมอะลูก
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้หรอครับโอ้อันนี้นะครับหว่านข้าวไปประมาณสัก สองอาทิตย์แล้วนะครับอันนี้ก็ต้นข้าวก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับ นี่เริ่มขึ้นแล้ว ตรงนี้เดี๋ยวเริ่มขึ้นเดี๋ยวเราก็ พอต้นสูงๆเราก็จะสูบน้ำปล่อยปลา ใช่ไหม พี่โต้จะปล่อยปลาอะไรบ้างอะลูก
เออจะไปมานีนปลาโทษ ปลาดุก
ปลาดุกปลานิลปลาช่อนปลาดุกเหรอ
นะ
อ่ะมองกล้องมองกล้องด้วย
ก็ปลาลันย่า
ปลาบิรันยาด้วย
ปลาลันย่าต่างหากครับ
อ๋อ
มียายแมงมุมเปียกน้ำ
มีใยแมงมุมเปียกน้ำด้วยเหรอ ไหนอะ
นี่ไง
โอ้โหใยแมงมุมเปียกน้ำด้วยเหรอ
มีค่ะ
ทำไมใยแมงมุมมันขึ้นไปที่ต้นต้นข้าวได้อะพี่ออโต้
ก็ แมงมุมมาสร้างเองนะคะ
แมงมุมมันสร้างเองเลยเหรอ
ครับ
โอ้โห เดี๋ยววันเนี้ยพี่ออโต้จะช่วยจัดตาทำอะไรทำโครงมาทำโครงบ้านต่อเปล่า
จะทงคงครับ
ทำโครงบ้านต่อใช่ไหม
ใช่ครับ
วันนี้ขึ้นหลังคาไหมพี่ออโต้ขึ้นหลังคาไหม
ขึ้นครับ
โอ้แล้วอย่างนี้ใครออกค่าหลังคา
ไม่รู้ครับ
เหรอพี่ออโต้เอาเงินพี่ออโต้ออกได้ไหม
ไม่ได้ครับ
เงินพี่ออโต้ก็มีเกือบแสนหนึ่งแล้วอะ
เราต้องเก็บไว้ซื้อไอติมครับ
ไอติมเหรอไม่ใช่เก็บไว้เรียนเหรอ
เก็บไว้เรียนแกเก็บไว้ซื้อไอติมนี่แหละครับ
โอ้ไหนพาพาพาเพื่อนไปดูต้นมะพร้าวดิ มะพร้าวน้ำหอมเนาะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราเหนื่อยๆเราก็จะไปกินมะพร้าวน้ำหอมกันเนาะพี่ออโต้เนาะ
ก็จริงนะครับ
ใช่ ไหนดูนะอ้าวอันนี้ต้นไม้ต้นไม้ของพี่ออโต้ที่พี่ออโต้เพาะเองเปล่า อันนี้คือต้นอะไรพี่ออโต้นำเสนอดินำเสนอ
เออไม่รู้ครับ
แอปเปิลของพี่ออโต้ไง
แอปเปิ้ล
ที่พี่ออโต้เพาะเม็ดเปล่ากับจับตาเปล่า
กับจักรยานนี่แหละครับ
กับจะยายไม่ได้เพาะกับจับตาเหรอครับ
ไม่ได้ครับ
โอ้แล้วจะยายเขาปลูกอะไรอ่ะพี่ออโต้ เล็กๆอ่ะ
ไม่รู้ครับ
อ๋อไม่รู้อีกแล้ว
อันนี้คือไม้ไผ่ครับ
โอ้ยไม้ไผ่นี่ผักบุ้ง
ผักบุ้ง
<laughs> ผักบุ้งใหญ่ยายอันนี้ต้นอะไรต้นอะไรต้นอะไร อันนี้ต้นอะไร
เออก็ไม่รู้หรอกครับ
อ๋อดินมันก็จะเริ่มแห้งๆแล้วนะครับแต่เราอ่ะคือซื้อท่อ พี วี ซี มาแล้ว ซื้อท่อ พี วี ซี มาแล้วแล้วเตรียมจะทำน้ำ หยด น้ำไม่น้ำหยดหรอก <laughs> น้ำน้ำสปริงเกอร์นี่แหละ เราจะสังเกตนะครับ ว่าตรงไหนที่ดินแห้งๆนะครับหญ้าก็จะไม่ค่อยขึ้นต้นไม้ก็ไม่ค่อยสดชื่นเนาะตรงไหนหญ้าดีนี่ ขึ้นดีเลยดู มะละกงมะละกอโอ้ยมะพร้าว มะพร้าวน้ำหอมบ้านพี่ออโต้ เอ้ย
ออโต้รู้ว่ามีมะพร้าวน้ำหอมออโต้ผ่านมาที่นี่ตลอดเวลาเลย
เหรอแล้ววันนี้เรากินมะพร้าวน้ำหอมได้ไหม
ได้ครับ
ได้ครับโอเค
เออเดี๋ยวก่อนครับ ไปเรื่อยๆตรงนี้สิครับ
อะไรนะ
ตัวนั้นน่ะ
หนอนโอ้โหไส้เดือนนี่นะครับวัฏจักรนะครับอันนี้ไหนไส้เดือนชี้ดิไส้ชี้ดิ
นี่ไงครับ
ไส้เดือนนะครับโดนมดนะครับ
ไป ลม
ลุมกินแล้วเดี๋ยวพี่เดี๋ยวมดมันก็จะกัดขาพี่ออโต้แล้วทีเนี้ย
เออ
ไป ไปเดี๋ยว วันนี้นะครับพี่ออโต้ เราจะสร้างบ้านกันนะครับเดี๋ยวจะตากำลังเริ่มเริ่มลงมาแล้วปิดรายการก่อน ฝากฝากอะไรกับทุกคนครับ
ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับคลิปใหม่ๆจากเราสองคนเจอพ่อและพี่ออโต้ด้วยนะคะ
แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย